ข้อ ขอไข่กันต่อนะครับ วิธีจะเช็คว่าเป็นไอโซเมอร์กันหรือไม่ดูที่สูตรโมเลกุลก่อนเลยก็ได้ นะครับดูที่สูตรโมเลกุลก่อนเลยก็ได้ นะครับเรามาดูไอตัวนี้ มีสูตรโมเลกุลเป็นอะไรครับ รูปหกเหลี่ยมเนี่ย1 2 3 4 5 6รูปหกเหลี่ยมแสดงว่ามีคาร์บอนกี่ตัว 4 6ไฮโดรเจนกี่ตัวครับ12เพราะว่าแต่ละมุมเนี่ยนะครับมันจะมีไฮโดรเจนใช่ไหมแยกออกไป ใช่ไหมครับ แยกออกไปอย่างนี้ ไฮโดรเจน ถูกไหมครับก็จะเป็น C6H 12นะครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้มีคาร์บอนกี่ตัว เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีแง่ง อีก2แง่ง สี่เหลี่ยมก็คือมีคาร์บอน4ตัวละอีกแง่งหนึ่งก็จะเป็นอะไรครับก็มีคาร์บอนด้วยใช่ไหม ถูกไหมครับซึ่งปลายแง่งเนี่ยตรงเนี้ยนะครับปลายเส้นเนี่ยมันจะต้องเป็น CH อะไรครับ CH3 ไอ้ตรงนี้ก็เป็น CH3 ใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้เป็น CH อะไรครับ จะเป็น CH 2ตรงนี้เป็น CH 2เห็นชัดไหมโอเคแล้วตรงนี้ล่ะ C อะไรครับ CH3 เหรอตรงมุมเนี้ย มันมี3แยกแล้วไงมี3แขนไปละ ไฮโดรเจนมีกี่ตัว ก็จะเป็น CH ตรงนี้ก็จะเป็น CH เหมือนกัน เพราะฉะนั้น คาร์บอน6ตัวไฮโดรเจนกี่ตัว นับดิ6 7 8 9 10 11 10 2มีสูตรโมเลกุลเหมือนกันโครงสร้างต่างกันแสดงว่าเป็น ไอโซเมอร์กันและเป็นสาร ต่างชนิดกัน ใช่ไหมครับ
เราสองตัว X แล้วก็มีเราสองตัว Y ด้วย ในอะไรคะ ใครไม่ใช่ ของใคร